สวัสดีครับ วันนี้เขาก็อยู่ที่ ฟาร์มของเขานะครับ มาเบิงครับมาเบิงไอ้ หญ้าที่ปลูกไว้นะครับ ตรงนี้เป็น เนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ อันนี้ อันนี้ตัดไปแล้วได้ประมาณจาก ได้ประมาณจากเดือนเดือน เดือนกว่าๆครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ สูง ตัดแล้วก็เอาปุ๋ยเอาขี้หมูใส่นะครับปุ๋ยขี้หมูใส่แล้วก็ พอดีฝนมาตกใส่พอดีก็กลายเป็นว่าก็เลยงามไปเลยครับนี่ครับ โอ้โห ก็ท่วมหัวครับได้น้ำได้ปุ๋ยเพิ่น ก็เลยเฮ็ดให้ ก็เลยเฮ็ดให้ ต้นสูงนะครับ นี่ครับ ขนาดลำต้นก็สิประมาณนี้เนาะ นี่ครับ ตัดไปเป็นแปลงหญ้าในนะครับเด้อ แปลงหญ้าในตัวนี้ตัดไปแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ อ่ากำลังโป่งขึ้นมาครับกำลังโป่งขึ้นมา นี่นะครับ ตอนนี้ก็เป็น ท้ายเขื่อนด้วยกันครับท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟด้วยกันครับ ตรง ทั้งรอบๆสระนี่จะเป็นท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟทั้งหมดนะครับ ก็ พยายาม ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์นะครับ ส่วนนี้ก็มื้อนี้ก็งานของเขาก็สิอยู่หม้องนี้ครับ ก็สิขนขี้ใส่กระสอบไว้นะครับเคลียร์พื้นที่หม้องนี้ ก็สิขยายตรงแปลงมันมาอีกปลูกเพิ่มอีกจักหน่อยนะครับให้เต็มพื้นที่ตรงนี้ เพื่อสิบ่ได้เสีย พื้นที่เปล่านะครับ พื้นที่หน่อยก็ต้องใช้พื้นที่เป็นประโยชน์นะครับเนาะ อันนี้นะครับ ถ่ายมาให้เบิ่งในส่วนของ แปลง เนเปียนะครับ เนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ หญ้านี้ดีครับเหมาะสำหรับการตัดให้กินสดแล้วก็ อาจจะไม่ต้องปั้นเลยครับเดี๋ยวมันเพราะมันกรอบดีครับ เพราะมันกรอบดีครับลำต้นมันบางที นี่ครับ ลำต้นของมัน กรอบนะครับ เนี่ย แต่ว่าบ่เหมาะสำหรับการไปหมักไปอย่างนะครับเพราะมันน้ำไหลนะครับ โอเคครับไว้ครับนี้ก่อนครับ